ยายกับหลาน สวัสดียายสวัสดี
สวัสดีค่ะ สบายดี
ครับผมสบายดี แม่ค้าเข้ามาซื้อขนม สวัสดีครีเอเตอร์ใหญ่ครีเอเตอร์มานั่งขายของพี่น้อง มาเลาะมาเลาะมาเลาะวันนี้วันอะไรวันพระอะไรเนี่ย
ครับ48
วะโอ้
มันเขียนไม่ดี โอ้ยทีละ
พายายบัวพันธุ์มาเลาะ ตลาดจักหน่อย ว่าจะมาซื้อขนมได้ดอกไม้พี่น้อง <laughs> มาซื้อขนมได้ดอกไม้เพิ่นว่า เออ เป็นไงขายดีไหม เรื่อยๆ พอได้ขายเนาะ พอได้ขายพอได้ขาย เดินสักหน่อยเดินสักหน่อยเข้ามาสายเลยพี่น้องมันเนี่ย มาสายแล้วแม่ค้า คนมาซื้อก็บ่อยากมีแล้วล่ะใครมีก็มีอีกรอบนึงรอบค่ำ ช่วงนี้เหลือแต่แม่ค้า
โอ้ยไง นี่เดี๋ยวมันขาด ป้าเอาขนมอะไรเนี่ย
เอาขนมอะไรแม่ค้านอนเฝ้า
สามแพ็ค50จักเบิ้งอยู่ แต่คุณจะอยากกิน
ซื้อ
อาจารย์เกต เฮ้ยเอาแต่ขนมปังเนี่ย อันหมอหา
นี่เด้
กีตาร์เอาอันนี้
กีตาร์เอาไหมลูกเอา
เอาไหนอันไหน
เลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
เลือกเอา
อยากได้อะไร เอาอันนี้ไหม
บัวกินในเมือง คุกกี้ไหมลูก
มันโอเคโอเคโอเคดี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  เดี๋ยวอันสิผ้าอันนี้ไม่ค่าคว่ำนะ <laughs> ตลาดท่าแร่เด้อพี่น้องเด้อนี่พอใดผ่านไปผ่านมาแวะซื้อของซ่อนแม่ค้าเนี่ยเด้อ แวะซื้อของช่วยแม่ค้าหน่อย แล้วแม่ค้าเราก็จนนอนถ่าแล้วก็ได้มันสายแล้ว
โอ้ยข้าวหลาม
ไปเดินทางเอาข้าวหลามเอาข้าวหลามไหมเอา
ที่บาท
20 บาทข้าวหลามโอเค
เป็นบ้าง บ้าง นี่ค่ะ
อันนี้อะไรยังบริผ้า
ไป
ไป
อาหารมีแล้ว
เดินทาง เราเข้ามานิดเดียวนะเราบ่ได้เลาะตลาด ถ้ามีโอกาสรอบแรกสิพาพี่พน้องเลาะเด้อ มีโอกาสจะเลาะตอนเย็นนะ
กระโดด
เอาข้าวจี่ ซื้อข้าวจี่ซ่อยแม่ค้าก่อน ซื้อข้าวจี่ซ่อยแม่ค้าก่อน กรอบนอกนุ่มใน
อันจะบาท อันละ 10 บาทค่ะ อันละ 10
กรอบนอกนุ่มใน
เดียว อันเดียว หลาน
ไป thank you โชคหมานร่ำรวย
เอาบ่หมาก
แล้วแต่เจ้า
ตาข้าวจี่เล็กมาก
มาซื้อขนมได้บักไม้ เออ ซื้อนี่นำยายก่อนนะ ยายคือสิเป็นตาแซ่บแท้ยาย
แซ่บมาก
เออ หมาก อันนี้
10 บาท
หมากพลับเนาะยายเนาะ
จ้ะ
บ้านเฮาเอิ้นหมากพลับ ภาคกลางเอิ้นลูกพลับบ่
จ้ะ
ลูก แซ่บเลยยายเอ้ย แซ่บนะ ซื้อผลไม้ช่วยยายหน่อย เป็นยังไงคุณยาย กิจการเป็นยังไงบ้าง
ก็บ่ได้
ผลประกอบการ
บ่ได้ไล่
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่
ส้ม
สี่ลูก
อะไรอ่ะ
10 บาทค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อีกลูกนึงเป็น 50
คืออะไร
นานๆ มา
50 โอเค
อันนี้คืออะไร
ลูกพลับ
ลูกพลับลูก
ลูกพลับ
ลูกพลับ
เดี๋ยวมาเที่ยวตลาดบ่
ครับผม
ขายของนี่เหรอวะ
บ่ได้ขายแล้ว ย่า ย่าแล้ว เลิกขายแล้ว
โอ้ย อย่าเว้า อย่าเว้า ไปเนี่ยมันพักได้นะ พักรถ
ไป เดินทาง ตลาด
ไม่อยากมีนะ
บ้านท่าแร่ เชิญเด้อพี่น้องเด้อ เชิญแวะ เชิญแวะ
โอ้ย ยายของยายลาดทั้งหลาย
กลับบ้านได้แล้วเรา